บอสครับ กระทั่งสัตว์ต้องสาประดับหกยังหยุดหลินฟานไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ผมว่าบอสสมควรจะบอกผมได้แล้วนะครับว่าพวกเขาแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าฉันรู้ฉันจะให้แกตามดูไหมเล่า มันก็เหมือนกับที่เขียนไว้ในโปรไฟล์ของเขานั่นแหละ พลังของพวกเขาไม่ค่อยเสถียร ฉันก็เลยบอกนานไม่ได้ พลังไม่เสถียร แต่พวกเขาสามารถฆ่าสัตว์ต้องสาประดับหกด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ มันไม่เสถียรยังไงกัน เพราะว่าพวกเขาพลังยังไม่เสถียร ยังไงก็ถือว่านายเป็นคนจัดการสัตว์ต้องสาประดับหกตัวนั้นไปก็ได้ ยังไงนายก็ถือว่าเป็นคนดูแลพวกเขา นายสามารถรับเอาผลงานนี้ไปได้เลย ไม่ครับ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยครับ มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่เป็นคนจัดการ ผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย เพราะงั้นผลงานสมควรจะเป็นของพวกเขาสิครับ บอสครับ คุณทำแบบนี้เหมือนกับคุณกำลังพยายามสกัดดาวรุ่งพวกเขาอยู่เลยนะครับ ทำไมบอสต้องกลั่นแกล้งพวกเขาด้วยล่ะครับ ถ้าเขาได้มีผลงานเขาก็จะได้มีทีมมีลูกน้อง ทำไมบอสถึงคิดกลั่นแกล้งเด็กใหม่ตาดำๆกันครับ ผมละผิดหวังในตัวบอสจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยว เอาละเอาละ เข้าใจแล้ว ฉันผิดเองนั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะเรียกพวกเขามาให้รางวัลทีหลังเอง ต้องแบบนี้สิครับบอส แบบนี้ค่อยน่าให้เกียรติขึ้นมาหน่อย การที่พวกเขาสังหารราชาปลาไหลอันนี้จะไม่นับไปก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับการสังหารราชาหมูปีศาจในครั้งนี้พวกเขาได้รับ6คะแนน ถ้าวิเคราะห์และเขียนผลงานเรื่องที่ชนะได้ขาดลอยแค่ไหน คะแนนก็น่าจะพอตั้งทีมได้แน่นอน นี่จะทำให้พวกเขาได้รับคะแนนส่วนของทีมเพิ่มขึ้นอีก ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้มั้ง ไม่ได้ครับ ผมเป็นผู้สังเกตการณ์ของพวกเขา ผมต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด เฮ้ย แต่เอ็งจะทุ่มเทกับหน้าที่เกินปุยมุ้ย แต่นายเป็นผู้สังเกตการณ์ของพวกเขาใช่ไหมล่ะ จะแบ่งคะแนนของพวกเขาไปบ้างก็ได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องรีบให้พวกเขาตั้งทีมขนาดนั้นก็ได้มั้ง ไม่ได้หรอกครับบอส ถึงแม้จะไม่มีใครรู้แต่ผมก็ไม่อยากขโมยคะแนนของรุ่นน้องแสนน่ารักหรอกครับ หรือว่าหมอนี่จะติดเชื้อบ้าจากสองคนนั้นมา ชักจะกังวลขึ้นมาแล้วสิ แต่วันๆพวกนั้นก็สนใจแต่การกินสัตว์ต้องสาป คงไม่สนใจเรื่องทงเรื่องทีมหรือเรื่องบอร์ดอันดับนักสู้อะไรหรอกมั้ง แล้วเราจะเขียนชื่อทีมของพวกเขาไปให้เลยไหมครับ เขียนไปว่าทีม666ก็แล้วกัน สำนักงานใหญ่ รายชื่ออัปเดตแล้ว มีทีม666เข้ามาใหม่เป็นชื่อที่ไม่แล้วนี่ ในทีมมีสองคนที่มีทัศนียภาพระดับพิเศษ แล้วไอ้ระดับ X นั่นมันบ้าอะไร หือ มีสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ต้องสาประดับ 5 ชื่อไก่ปีศาจสายฟ้ารหัส 20326 ทีม 666 ระดับ 5 นี่มันไอ้พวกเด็กใหม่ที่บอสเพิ่งรับเข้ามาไม่ใช่หรอ สนุกดีนี่หว่า ฉันไปลองค้นหาข้อมูลของพวกมันมาแล้ว แต่ไม่เจออะไรเลย ถ้าพวกมันตั้งทีมได้คงไม่ธรรมดาอย่างที่คิดงั้นสินะ ทีมยูซีกดติดตามไว้หน่อยดีกว่า กดติดตาม กดติดตาม สัตว์ต้องสาประดับ 5 ไก่ปีศาจสายฟ้า เจ้าไก่นั่นดูโคตรน่ากลัวเลยว่ะ มองไม่ออกเลยมันอยู่ระดับไหนกันแน่ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ระดับ 3 งั้นหรอ ไก่ตัวนั้นมันขึ้นไปถึงระดับ 5 แล้วจริงๆ บ้าน่ะ นี่เพิ่งจะ 2 วันเองนะ เกิดอะไรขึ้นกัน สัตว์ต้องสาประดับ 5 มันเทียบกับนักสู้ระดับ 6 ได้เลยนะ แต่มันยังใส่สร้อยคออยู่ แปลว่าเจ้าหมอนั่นเก่งพอที่จะเอามันอยู่งั้นหรอ ฉันแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับพวกเขาจะดีกว่า สร้อยคอจะทำงานก็เฉพาะเวลามันโจมตีคนธรรมดา มันจะไม่แสดงผลเวลามันโจมตีนักสู้หรอกนะ บ้าเอ้ย พวกมันเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เดินเกกันแล้ว พวกนายไม่คิดว่ามันจะเกินหน้าเกินตาไปหน่อยหรือไง ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ ว่าสร้อยคอมันจะไม่หยุดเจ้าไก่นั่น ถ้ามันโจมตีพวกนาย บ้าเอ้ยหมั่นไส้ชิบหาย หรือว่าพวกเขาจะเป็นปรมาจารย์ด้านฝึกสัตว์ ถ้าไม่งั้นสัตว์ต้องสาปจะระดับเพิ่มขึ้นมาระดับนี้ได้ยังไง มีความเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือเจ้าพวกนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ ส่วนอย่างที่สองเจ้าไก่นั่นคงสมองผิดปกติ เป็นไปได้ไหม ฉันไม่เชื่อหรอก อยากจะรู้จังว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้างั้นก็เข้าไปลองดูสิ แต่ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ หลินฟาน เมื่อวานฉันฝังเข็มให้เป็นไงบ้าง รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังเพิ่มมากขึ้น เยี่ยมเลย เดี๋ยววันหลังฉันฝังเข็มให้อีกนะ จางเขาตีซะน่ะ เจ็บไหมหลินฟาน นักสู้ระดับ 7 ขอโทษครับ พวกเขาไม่หลบเลย หรือว่าพวกเขาจะเป็นพวกมีฝีมือจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำให้พวกเขาแสดงฝีมือออกมาให้ได้ ฉันควรตีเขาดีไหมอ่ะ แต่ว่าเขาขอโทษแล้วนะ งั้นปล่อยไปก็ได้ เอ๊ะ พวกเขาไม่ต่อยฉันกลับ หรือพวกเขาจะรอดักฆ่าฉันทีหลัง เอ้า งี้ก็ไม่รู้สักทีสิว่าเก่งจริงหรือเปล่า 6 ชั่วโมงที่แล้ว